เอาวันนี้จะมาบอกสูตรฉีดพ่นทางใบให้กับมันสำปะหลังในแต่ช่วงอายุนั้นๆนะครับ แล้วก็ การดูดซับปุ๋ยทางใบของพืชอย่างมันสำปะหลังเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการดูดซึมนานแค่ไหนนะครับ คลิปนี้มีคำตอบก่อนอื่นผมขอกำลังใจโดยการกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับ krit waisoranit นะครับ วันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าการที่เราจะฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเนี่ย ให้กับมันสำปะหลังนะครับ ในแต่ละช่วงอายุนั้นๆนะครับเขาจะต้องการใช้ธาตุอาหารที่ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นอ่า ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือน เราควรเน้นปริมาณต้นและก็ ทรงพุ่มให้ใหญ่แล้วก็ให้สูงเพื่อที่จะใช้ในการนำไปปลูกในปีถัดๆไปไปได้นั่นเองนะครับ แล้วช่วงต่อมาก็คือช่วงที่สองนะครับก็คือ อ่า สองถึงสี่ เดือนนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการสร้างลำต้นในปริมาณที่ไม่มากเท่าไหร่แต่ต้องการในปริมาณของหัวนะครับ การขยายระบบรากนะครับ อ่าส่วนระบบช่วงที่สามนะครับ ช่วงที่สามก็คือช่วงที่ช่วยในการสั่งลงหัว สั่งในการขยายหัวขยายรากนะครับ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูการดูดซับปุ๋ยทางใบของพืชอย่างมันสำปะหลังเนี่ย มันมีปัจจัยในด้านไหนบ้างนะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อความสามารถในการดูดซับธาตุอาหารของใบมันสำปะหลัง หรือว่าใบพืชทั่วๆไปเนี่ยในคลิปนี้ก็จะมาบอกถึงมันสำปะหลังเนาะอ่ะ อันดับแรกก็คือชนิดของปุ๋ยนะครับ ชนิดของปุ๋ยเนี่ยธาตุอาหารพืชแต่ละชนิดจะสามารถดูดซับ ปุ๋ยทางใบได้เร็วช้าแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นไนโตรเจนนะครับจะถูกดูดซับทางใบได้เร็วที่สุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็นแมกนีเซียมนะครับ โพแทสเซียม และก็แคลเซียมเป็นต้นนะครับ ส่วนในรูปของปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่มีคลอไรด์เป็นส่วนประกอบจะสามารถดูดซับทางใบได้ได้เร็วกว่า ไนเตรตนะครับ ไนเตรตจะดูดซับได้ดีกว่าคีเลตนะครับ คีเลตจะดูดซับได้ดีกว่าซัลเฟตนะครับ ก็จะเป็น ตาม step นะครับ ก็คือคลอไรด์มากกว่าไนเตรต ไนเตรตมากกว่าคีเลต คีเลตมากกว่าซัลเฟตนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือรูปของปุ๋ยนะครับ ส่วนปัจจัยในด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็อย่างเช่นแสง อุณหภูมิ ความชื้นสัมผัส อายุของใบพืช และก็พื้นที่ใบนั่นเองนะครับ ยิ่งถ้าเป็นพื้นที่ใบใหญ่ๆนะครับ เขาก็จะมี ปากใบที่เยอะ แล้วก็สามารถดูดซับปุ๋ยได้เยอะกว่าใบเล็กๆนั่นเองนะครับ ทีนี้อ่า ทีนี้เรามาดูของธาตุแต่ละธาตุเนี่ยเขาจะมีใน มีระยะเวลาการดูดซับธาตุอาหารที่ไม่เหมือนกัน จะเร็วช้าแตกต่างกันไปนะครับ เมื่อกี้ก็บอกในรูปของปุ๋ยแล้วนะครับ เรามาดูธาตุอาหารกันบ้างนะครับ ธาตุอาหารอย่างเช่นไนโตรเจนเนี่ยหรือว่ายูเรียนะครับเขาจะใช้เวลาประมาณครึ่งถึงสองชั่วโมงในการดูด ธาตุอาหารจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ธาตุรองต่อและธาตุรองก็คือแมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมจะใช้เวลา สองถึงห้า ชั่วโมงในการดูดซับ จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับธาตุต่อมาก็จะเป็นธาตุโพแทสเซียมนะครับจะใช้เวลา สิบถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการดูดซับจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ธาตุเสริมจะเป็นธาตุสังกะสีนะครับ ธาตุแคลเซียมอันนี้จะเป็นธาตุรองแมงกานีสก็จะเป็นธาตุเสริมส่วนอ่าสามธาตุที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้ก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ แล้วธาตุฟอสฟอรัสไปไหนแล้วอ่ะ ธาตุฟอสฟอรัสนี่เป็นธาตุหลักจะใช้ระยะเวลาดูดซึมค่อนข้างนานก็คือ ห้าถึงสิบ วันกว่าพืชจะได้รับ แต่เทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีการพัฒนา ในรูปของปุ๋ยทางใบนะครับ มันก็จะ มีปัจจัยในด้านสิ่งแวดล้อมด้วยในการดูดซับธาตุอาหารมาอาจจะเร็วขึ้นนะครับต้องมีแสงอุณหภูมิความชื้นสัมผัสได้อายุของใบพืชที่ใหญ่นะครับ ไม่ใช่อายุของใบพืชเนี่ย ก็คือแก่นานเนี่ยนะครับแล้วก็พื้นที่ใบนะครับในการกักเก็บธาตุอาหารนะครับ อันนี้ก็คือ ธาตุอาหารที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้นะครับระยะเวลาการดูดซับธาตุอาหารเขาจะแตกต่างกันส่วนธาตุอื่นที่ไม่ได้กล่าวก็ก็คือไม่รู้นะครับขอเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ อ่าสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งก็คือไนโตรเจนครึ่งถึงสองชั่วโมงแมงแมกนีเซียม สองถึงห้า ชั่วโมงโพแทสเซียม สิบถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็สังกะสีแคลเซียมแมงกานีสเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันในการดูดนะครับ ส่วนธาตุฟอสฟอรัสจะใช้เวลาค่อนข้างนานก็คือ ห้าถึงสิบ วันทีนี้จะมาดูธาตุอาหารที่แนะนำอ่าที่จะฉีดพ่นให้กับมันสำปะหลังในช่วงอายุนั้นๆเนี่ยอย่างเช่นอ่า ช่วงแรกก็คือ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับเราจะใช้สูตรไหนดีในการฉีดพ่นนะครับเอาง่ายๆก็คือเราต้องการธาตุไนโตรเจนนะครับ เมื่อต้องการธาตุไนโตรเจนเราก็หนักไปตัวหน้านะครับ อย่างเช่น สิบห้า ห้า ห้า นะครับอ่า ลองลงมาก็เป็น ยี่สิบห้า ห้า ห้า หรือว่าสูตรที่ใกล้เคียงสามารถนำมาใช้ได้นะครับอันนี้ก็เป็น ช่วงหนึ่งเดือน หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับเราสามารถฉีดพ่นได้นะครับกรณีที่พืชอย่างมันสำปะหลังเนี่ยเกิดมามีใบแก่สักประมาณ สามถึงห้า ใบเราก็สามารถฉีดพ่นได้แล้วนะครับ ในช่วงที่อ่า สองถึงสี่ เดือนก็คือรอบอ่าช่วงที่สองนะครับเราจะใช้ธาตุไหนดีนะครับ ช่วงนี้ก็คือพืชต้องการสั่งลงหัวถ้าพืชยังไม่มีการลงหัวนะครับนานๆไปพืชอาจจะไม่มีการขยายหรือว่าสุดท้ายก็เป็นรากยันแก่ยันถอนไปเลยนะครับเราจะใช้สูตรไหนดีนะครับ สูตรที่แนะนำก็คือ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก หรือว่าจะเอา ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ มาใช้ก็ได้ แต่ควรมีธาตุอ่าไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนเราควรไปซื้อที่เป็นกิโลมาเนาะอ่าที่เป็นกิโลอ่า หนึ่งกิโลที่เป็นเขาแบ่งขายนะครับ ก็เอามาหนึ่งกำมือละลายน้ำใส่ถังเป้ฉีดพ่นให้กับมันสำปะหลังได้นะครับ ก็จะเป็นการได้ทั้งธาตุไนโตรเจนแล้วก็โพแทสเซียมนะครับ อันนี้ก็คือช่วงที่อ่าสองนะครับ ระยะเวลา สองถึงสี่ เดือนนะครับนำมาใช้ได้นะครับสูตรนี้ใช้อ่า ไนโตรเจนแล้วก็โพแทสเซียมนะครับ ส่วนอ่า รอบที่สามรอบที่สามเนี่ยก็คือประมาณ สี่ถึงหก เดือนขึ้นไปนะครับ ไม่ฉีดพ่นให้กับมันสำปะหลังก็คือ อ่าสิบสาม ศูนย์ สิบหก ได้เหมือนกันนะครับ ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ ก็ได้นะครับในช่วงที่สองแล้วก็ที่สามเนี่ยสามารถใช้สัดส่วนนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่จะเป็นการหนักในเรื่องของธาตุโพแทสเซียมส่วนธาตุอื่นๆที่ผมไม่ได้กล่าวมาเราสามารถนำมาฉีดพ่นได้เหมือนกันครับอ่าเป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้ครบทุกธาตุนะครับเพื่อที่พืชจะได้รับสารอาหารครบนั่นเองแล้วก็เป็นการมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องถ้าพืชขาดธาตุใดธาตุหนึ่งนะครับก็จะไม่สามารถเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่นะครับ อ่า แล้วฟอสฟอรัสไปไหนทำไมไม่เอามาไม่เอามาฉีดพ่นให้กับมันสำปะหลังอย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับ ธาตุฟอสฟอรัสเนี่ยใช้เวลา ห้าถึงสิบ วันในการดูดซับธาตุอาหารจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทางใบนะครับ ก็คือมันอ่าค่อนข้างนานทีนี้อ่ะ เราไม่ไม่แน่ใจในเรื่องการดูดธาตุอาหารนำไปใช้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาได้รับจริงหรือเปล่านะครับผมก็เลย ไม่แนะนำแต่ถ้าอยากจะฉีดพ่นอยากจะใส่ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ อ่ามีอะไรก็คือไม่สามารถพีคตายตัวได้ว่าเราจะต้องใช้หรือเปล่าหรือไม่ต้องใช้นะครับ อันนี้ก็คือธาตุฟอสฟอรัส แต่ถ้าเราอยากได้จริงๆเราให้ทางดินดีกว่านะครับการให้ทางดินเนี่ย ดินสามารถปลดปล่อยธาตุอาหารได้อย่างต่อเนื่องแต่ต้องมีความชื้นสัมผัสในดินอ่ะไม่ใช่ความชื้นในดินนะครับเป็นตัวที่จะละลายปุ๋ยให้กับมันสำปะหลังเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องเพื่อสามารถนำไปใช้ได้นะครับแต่ถ้าดินแห้งนะครับกรณีที่ดินแห้งเนี่ย ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดการฉีดพ่นทางใบเป็นการให้ อ่าเสริมธาตุอาหารแก่พืชเองนะครับเป็นการเสริมธาตุอาหารนะครับไม่ใช่ว่าเราจะให้ทางใบเป็นหลัก ถ้าจะให้อ่าทางใบเป็นหลัก แต่ต้องการในปริมาณที่เยอะเกินไปมันก็ไม่สามารถนำมาใช้ได้เพราะว่าควรให้ในปริมาณที่เหมาะสมตามที่ฉลากเขาแนะนำแล้วก็กำหนดมาว่าต้องใส่ประมาณนี้ละลายกับน้ำยี่สิบลิตรนะครับฉีดพ่นเพราะว่าถ้าใส่เกินพืชอาจจะมีการเหลืองมีการชะงักหรือว่าตายได้ในที่สุดนะครับอันนี้ก็คืออ่า เป็นการดูดปุ๋ยทางใบของพืชนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับพืชอื่นๆได้นะครับ มันสำปะหลังเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการปริมาณหัวเพื่อนำไปขายให้กับลานมันหรือว่าโรงแป้งนั่นเองนะครับ มันเนี่ยหัวต้องใหญ่นะครับเปอร์เซ็นต์แป้งต้องดีนะครับ อ่า ย้ำอีกทีหนึ่งก็คือการใช้ธาตุอ่า กำมะถันกำมะถันเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการ สร้างน้ำตาลสร้างแป้งให้กับหัวมันสำปะหลังนะครับเพื่อที่เราจะได้เปอร์เซ็นต์แป้งนั่นเองนะครับ โพแทสเซียมก็คือ ตัวที่จะทำให้หัวมันสำปะหลังใหญ่แล้วก็ธาตุอื่นๆเนี่ยก็ส่งเสริมเหมือนกันนะครับจะส่งเสริมในเรื่องอ่า ในรูปของการเจริญเติบโตทางใบทางลำต้นแล้วก็เป็นการเพิ่มคลอโรฟิลล์ให้กับใบพืชนะครับ ใบพืชเนี่ย เป็นส่วนประกอบที่สำคัญนะครับ เพราะว่ามีกระบวนการสังเคราะห์แสงผ่านใบพืชเป็นการนำธาตุอาหารมาปรุงธาตุอาหารให้เป็นอาหารพืชแล้วก็นำไปใช้ในส่วนต่างๆของพืชนั่นเองนะครับ อ่าสรุปนะครับ ระยะเวลาในการดูดซึมธาตุอาหารอ่าเวลาฉีดพ่นทางใบจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ธาตุไนโตรเจน ขออภัยครับธาตุไนโตรเจนจะใช้เวลาในการดูดซับก็คือ สองอ่าไม่ใช่ครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับแมกนีเซียม สองถึงห้า ชั่วโมงโพแทสเซียม สิบถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงธาตุสังกะสีแคลเซียมแมงกานีสจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วัน ส่วนธาตุฟอสฟอรัสก็คือ ห้าถึงสิบ วันนะครับอันนี้ก็คือการดูดซับธาตุอาหารจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราฉีดพ่นไปให้กับมันสำปะหลังนะครับ ส่วนธาตุที่แนะนำในช่วงระยะเวลาการ ให้เนี่ยเราจะให้สูตรไหนก็คือในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนเราควรให้ในสูตรไนโตรเจนสูงก็คืออย่างเช่นสิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า ห้า เป็นต้นนะครับ ช่วงที่สองก็คือช่วง สองถึงสี่ เดือนเราสามารถให้ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก หรือว่า ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ หรือว่า ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ ก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ เนี่ย ต้องใส่ไนโตรเจนเป็นรูปของยูเรียเอามาละลายในถังผสมฉีดพ่นลงไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ช่วงที่สามก็คือ สี่ถึงหก เดือนเราควรให้คล้ายกันเลยกับช่วงที่สองนะครับก็คือสามารถฉีดพ่นได้นะครับ ส่วนธาตุ อ่าโปรเตอ่าฟอสฟอรัสนะครับขออภัยส่วนธาตุฟอสฟอรัสเราควรให้ทางดินดีกว่านะครับเพราะว่าการดูดซึมทางใบเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ต้องให้ทางดินอ่าถ้าให้ทางดินก็คือใช้พวกอ่า ปุ๋ยเคมีนี่ก็จะเป็นอ่า ฟอสฟอรัสเนาะอ่าอย่างเช่นอ่าแม่ปุ๋ย อ่า อะไรอ่ะสิบแปด สี่สิบหก ศูนย์นะครับแต่ว่าอันนี้เราให้ปริมาณเยอะไม่ได้เราควรให้ในปริมาณที่ พอดีนะครับเหมาะสมนะครับควรผสมกับปุ๋ยตัวอื่นนะครับ หรือว่าเราจะให้เป็นรูปของ อ่าปุ๋ยอินทรีย์อย่างเช่นอ่าขี้ไก่ขี้วัวขี้ควายพวกนี้ได้หมดนะครับสามารถนำมาใช้ได้นะครับ แล้วก็ควรมีการ นำมาฆ่าเชื้อด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับฉีดพ่นก่อนแล้วค่อยเอามาใส่ให้กับต้นพืชเพื่อที่จะเป็นการ ลดจุลินทรีย์ที่ไม่มีประโยชน์ต่อพืชนั่นเองนะครับอ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย